เดี๋ยวจะให้ดูเส้นซอยหลังอีกเส้นหนึ่งนะครับผมซอยหลังนี่ก็เล่นกันเยอะเหมือนกันนะครับผมเนี่ยไป let's go ยาวกันเลย นี่ตรงนี้ก็เป็นเส้นซอยหลังนะครับผม เขาเรียกว่าชลประทานเส้นชลประทานตรงนี้ก็เล่นกันเยอะเหมือนกันครับผม ยาวเลย เนี่ย โอ้ยก็มันๆนะครับมันๆไปมันๆไปครับผมนี่ตรงนี้ก็จะติดกันเยอะมากเลยนะครับผมติดกันแบบเยอะมาก ติดกันแบบเยอะมากเลยนะครับผมเนี่ย ยาวๆครับผม ก็จะมี ซอยข้างหลังอีก ซอยข้างหลังซอกซอยไปข้างหลังอีกหลายซอยเลยนะครับผม แต่ก็ไม่รู้จักใครเลยนะครับผมเพราะว่าเรา <laughs> วันนี้เพื่อนแทบไม่ออกมาเลยออกมาเย็นๆนะพวกเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ก็ยังไม่รู้จักใครยังไม่ได้จอดนะครับ ยาวๆเลยครับผม แจ๋วเลยครับ แจ๋วเลย แล้วก็เดี๋ยว จะให้ดูไปข้างโอ้ข้างหน้าก็มีเยอะครับ เนี่ยเราเป็นจุดที่ไหลเกาะโพแถวลังตอฟนะห่างจากลังตอฟประมาณ 7-8 โลเองครับผมเนี่ยวัยรุ่นก็ท่องเที่ยวไปครับผม วัยรุ่นนี่แป้งอะไรก็มีขายนะครับผมอาหารการกินน่าจะติดแล้วนะครับดูจากลักษณะแล้ว น่าจะติดแล้วนะครับเนี่ย น้ำก็มีนะครับผม สายหลังเนี่ยเขาจะเล่นกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวดูไปเรื่อยเดี๋ยวไปตัดต่อนะเพราะว่าจะถ่ายเป็นทีมครึ่งชั่วโมงอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อให้แต่ตรงนี้งานเข้าแล้วจะไปยังไงเนี่ย เฮ้ยน้องไปได้ปะ ไปเลย ด้านในตรงนี้ก็นี่ซอยหลังนะครับผมเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ถนนชนบทซอยหลังนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำอะไรที่อ่างเขื่อนเขาอาจจะไปเล่นกันอีกนะครับผม เนี่ยด้านในเลยครับก็เริ่มไหลเริ่มติดเริ่มอะไรกันครับผมไปเราต้องขี่แบบระมัดระวังนะครับผม โอ้ยเริ่มติดแล้วตอบคิด <laughs> ยาวๆเลยครับยาวๆ แจ๋วเลย ลงไปด้านนี้เลยครับก็ยิงยาวไปเรื่อยๆ เนี่ย เขาจะเล่นกันซอยหลังก่อนนะครับผม เข้าครับผมโอ้วัยรุ่น FC เจอ FC ครับผมยาวๆ FC ตลอดทางครับตอนนี้ ยาวๆเล่นๆเลยครับผม นี่ก็ยิงยาวไปเลย ตรงเนี้ยซอยหลังเนี่ยแบบสนุกเลยนะซอยหลังเนี่ยแบบมันๆเลยนะครับผม เนี่ย เห็นปะ อันนี้ก็ เริ่มแน่นเริ่มอะไรกันแล้วนะครับผม อ้าวโอ้โห ครับผม ของขายอาหารการกินเต็มที่นะครับผมนี่ซื้อได้เลยนะครับผมมีทุกอย่างถ้าหิวก็ซื้อเลยนะครับผมน้ำเนื้อมีขายหมดแป้งเปิ้งครับผมนี่ แจ๋วเลยครับผม มันสนุกสนุกครับผมเนี่ย แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย อ๋อโดนซะแล้ว นี่ครับผม นี่ มันรู้สึกเป็นฝ้าครับผมเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะแวะหาเฮียหมูหน่อยแล้วครับผมเฮียหมูอยู่ด้านใน โอ้สาวๆเยอะปีนี้สาวเยอะมากครับผมโอ้โหแบบขี้กุมากเลยยาวๆเลยครับผมตรงเนี้ย แจ๋วเลยครับเนี่ย ครับผม หาเฮียหมูหน่อยครับผม <laughs> หาเฮียหมูหน่อยครับผมเนี่ย เฮียหมูก็ได้อยู่ด้านในข้างในนะครับผม นี่เดี๋ยวตรงไปอีกแล้วก็นี่เดี๋ยวเข้าหาเฮียหมูก่อนเฮียหมูก็อยู่ด้านนี้นะผมนี่เล่นกันอยู่ด้านนี้ อ่างมีร่มมีอะไรกันเยอะ เปิดเพลงกันเลยนะครับผมโอ้โห นี่เฮียหมูนะครับนี่เปิดเพลงเลยครับผม <laughs> โอ้โหสุดยอดเลย นี่ครับ ร้านเฮียหมูอยู่ด้านในครับผมตรงนี้ก็เป็นร้านของเฮียหมูนะครับผมเนี่ยชิวๆบรรยากาศชิวๆครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยขึ้นไปทีนึงรักนะจบๆตอนนี้อยู่ร้านเฮียหมูก่อนครับผมเนี่ยแจ๋วเลยครับผมมาด้านในเลย ได้ครับพี่ ได้ครับ <laughs> ครับเลยถ่ายบรรยากาศชิวๆครับผมเนี่ย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะครับผมรักนะจุ๊บๆ